สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พบกันอีกแล้วนะครับกับ Sofa Channel นะครับ วันนี้ผมมีคำแนะนำนะครับสำหรับผู้ที่กำลังจะเปิดร้าน Shopee หรือในระหว่างเริ่มต้นร้าน Shopee นะครับ ก็วันนี้ผมจะมาแนะนำในการตั้งค่าของการจัดส่งใน Shopee นะครับว่าจะทำยังไงเนาะ เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยนะครับ ซึ่งกำลังเปิดร้าน Shopee ใหม่ๆ แล้วมีปัญหาตรงที่ว่าสินค้าของเราเนี่ยเราก็มีสต็อกของเรานะ แต่ว่าบางคนนะครับไม่มีสต็อก แต่ว่าไปรับจากที่อื่นมาด้วยโดยเฉพาะเว็บ dropship นะครับผมบ้านของเราเนี่ยใกล้เคอรี่อย่างเดียว แต่สินค้าของเราบางอย่างเราไปหารับมาอย่างเงี้ยครับเขาบังคับให้เราเปิดเฉพาะ เจ แอนด์ ที หรือว่า ดี เอช แอล นะครับ เราจะทำยังไง เราจะตั้งค่ายังไง วันนี้ผมจะมาแนะนำให้นะครับ ก็ตามผมมาได้เลยนะครับ ขั้นแรกนะครับ เข้ามาที่หน้าเว็บ Shopee นะครับผม แล้วก็ล็อกอินให้เรียบร้อยนะ แล้วก็เข้าตรงที่เอามาขายนะครับ มันจะเด้งเป็นหน้าเว็บของ Shopee Seller Center มานะครับ อันนี้คือหน้าแรกนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างเป็นจัดส่งของฉัน ปัจจุบันเนี้ยผมทำโปรโมชั่นไว้อยู่ มันก็เลยติดตรงนี้นะครับ ไม่สามารถปิดเปิดได้เนาะ แต่ถ้าบางคนที่ไม่ได้ทำโปรโมชั่นไว้ก็สามารถปิดเปิดได้ตามปกตินะครับผม แนะนำให้เปิดเขียวให้หมดนะครับ แต่สำหรับผมที่เป็นทึบๆเนี่ย เพราะว่าผมจัดโปรโมชั่นในใน Shopee อยู่ ก็เลยไม่สามารถปิดเปิดได้นะครับเนาะ โอเค พอปิดเปิดเสร็จปุ๊บ แล้วก็มาที่สินค้าของฉันนะครับผม พอสินค้าของฉันก็เลือกสินค้าสักอันนึง อ่ะผมเลือกอันนี้แล้วกัน เสร็จปั๊บ ก็ลงมาที่การจัดส่งนะครับ เพื่อนๆสามารถเลือกได้เลยว่าจะเอาวันไหนนะครับ อย่างของผมนี้เป็น ดี เอช แอล นะครับ หรือจะเปิด เจ แอนด์ ที อันนั้นก็ได้ แล้วกด Update พอเสร็จปุ๊บ แค่นี้นะครับ ลูกค้าของผมที่เข้ามาเลือกซื้อสินค้าสามารถเลือกได้เลยว่าจะจัดส่ง เจ แอนด์ ที หรือจะเป็น ดี เอช แอล เนาะ แล้วแต่สะดวกของลูกค้าเลยนะครับ สำหรับวันนี้เพื่อนๆคงหายสงสัยกันแล้วนะครับเนาะว่าจะเปิดปิดยังไงนะครับ บางสินค้าเราก็ทำแบบนี้แหละ เราก็เปิดแค่เคอรี่ก็ได้ ถ้าเคอรี่อยู่ใกล้บ้านก็สามารถเปิดแค่เคอรี่ก็ได้นะครับ โอเค วันนี้ก็สำหรับเพื่อนคนไหนมีข้อสงสัยอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับผม โอเคสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ